สำหรับปัญหาในข้อที่สองนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดจากการนำแท่งแม่เหล็กถาวรเคลื่อนที่เข้าไปในขดลวด นะด้วยอัตราเร็วเท่ากันนะครับในนี้เราถือว่าแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันนั่นคือ ใช้เวลาเท่ากัน นะจากนิยามของ ศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับตามกฎของฟาราเดย์ก็คือ ศักย์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ ฟลักซ์แม่เหล็ก นะคูณกับจำนวนรอบของขดลวด นะโดยที่ฟลักซ์แม่เหล็กก็มีขนาดเท่ากับสนามขนาดของสนามแม่เหล็กคูณกับพื้นที่หน้าตัด นะ ถ้าเราบอกว่าปัญหาเรามีโจทย์ดังดังรูปสามรูปนี้ นะโดยที่จากสมการของฟาราเดย์เนี่ย N คือจำนวนรอบของขดลวด B คือขนาดของสนามแม่เหล็กหนึ่งแท่ง A คือ ขนาดหรือพื้นที่ของขดลวดนะซึ่งในกรณีนี้ถือว่า ขดลวดทุกอันมีพื้นที่เท่ากันแต่ว่ามีจำนวนรอบของขดลวดไม่เท่ากันนะครับอย่างกรณี A เนี่ยมีแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งมีขดลวดสามขดกรณี B มีแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งมีขดลวดห้าขด กรณี C มีแท่งแม่เหล็กสองแท่งมีขดลวดสองขด นะครับนั้นจากตรงนี้ถ้าเราคำนวณขนาดของศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำเราจะได้กรณี A มีค่าเท่ากับ สาม คือจำนวนรอบสามรอบ B คือขนาดสนามแม่เหล็ก A คือพื้นที่นะครับ ส่วนกรณี B นั้นมีห้ารอบดังนั้น N ก็เท่ากับห้า B ก็คือจากแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งเท่ากัน A คือพื้นที่เท่ากัน ส่วนกรณี C เนี่ย รอบขดลวดมีสองรอบแต่ว่าแท่งแม่เหล็กก็มีสองแท่งดังนั้น เราแทนสนามแม่เหล็กด้วย สอง บี นะครับ A มีขนาดเท่ากัน นั้นเราได้ค่าตามนี้ถ้าเราพิจารณาเฉพาะขนาดเราก็จะได้ว่า B มีขนาดมากที่สุด รองลงมาคือ C และน้อยที่สุดก็คือ A นะครับ ปัญหาข้อที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของ เครื่องบิน เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก นะครับในแนวตั้งฉากโดยที่ความเร็วของปีกเครื่องบินเนี่ยตั้งฉากสนามแม่เหล็ก ขนาดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสี่เทสลาถามว่าเครื่องบินต้องมีอัตราเร็วเท่าไหร่ถึงจะทำให้เกิดความต่างศักย์สิบสองโวลต์ที่ปลายปีกเครื่องบินพอดี โดยถือว่าเครื่องบินเนี่ยมีระยะระหว่างปลายปีกเท่ากับสามสิบหกเมตร ปัญหาโจทย์ อันนี้ก็คือจะลักษณะเดียวกับการที่เราเอาตัวนำนะครับเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับปัญหาที่เกิด ศักย์ไฟฟ้าตามสมการนี้คือศักย์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ V คูณ B คูณ L เมื่อ L คือความยาวของตัวนำ V คืออัตราเร็วของตัวนำที่เคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากและ B คือขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับ เราแทนค่าความสัมพันธ์เข้าไปเราได้ V เท่ากับ อี เอ็ม เอฟ หารด้วย B คูณด้วย L อี เอ็ม เอฟ ที่เรากำหนดไว้คือ สิบสอง โวลต์ B คือสนามแม่เหล็กคือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่เทสลา L คือระยะห่างระหว่างปลายปีกคือ สามจุดหก เมตรดังนั้นเราได้ความเร็ว V มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม จุดสาม เมตรต่อวินาที นะครับ โจทย์ข้อที่สี่บอกว่าเรามีแท่งตัวนำนะครับ ยาว L เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ในแนวขนานกับลวดที่มีกระแส คงตัวเป็น I นะครับ โดยที่ให้แท่งตัวนำเนี่ยเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับขดลวดตลอดเวลา โดยที่ปลายด้านหนึ่ง อยู่ห่างจากตัวนำเป็นระยะ R นะครับ ถามว่า ศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำ บนตัวนำนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะ หาได้ยังไง ปัญหาในข้อนี้ก็คือเราเอาตัวนำเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉาก แต่เนื่องจากสนามแม่เหล็ก จากตัวนำที่มีกระแส I เนี่ย มีขนาด ไม่สม่ำเสมอนะครับ ตามแนวรัศมี นั้นเราต้องคำนวณหาขนาดสนามแม่เหล็กตามแนวรัศมีนี้มาก่อน เพื่อให้ปัญหานี้ง่ายนะครับ เราจะให้ ใช้พิกัด ทรงกระบอกโดยที่ให้แกน Z คือ แกนของตัวนำที่มีกระแส I ใหญ่ แกน R prime นะคือที่ตามแนวรัศมีของตัวนำอันนี้ นะครับ จากนิยามของ ศักย์เหนี่ยวนำตามกฎของฟาราเดย์ได้สมการนี้ แล้วก็ฟลักซ์แม่เหล็กนะ ดังนั้นถ้าเราคำนวณหาสนามแม่เหล็ก ก่อน เราจะพบว่าสนามแม่เหล็กจากตัวนำเนี่ยจะมีขนาดเปลี่ยนแปลงตามแนวรัศมี นะดังรูป มีค่าตามสมการ คือ b เท่ากับ มิวศูนย์ i ส่วนด้วยสอง พาย r ข้อนี้นักเรียนสามารถคำนวณเองได้นะครับ โดยใช้ ความรู้ในบทที่ห้าที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เห็นว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีค่าเปลี่ยนแปลงตามแนวรัศมียิ่งห่างไปสนามแม่เหล็กก็มีขนาดลดลง การเหนี่ยวนำนะครับในตัวนำยาว L เนี่ย เกิดจากการ ที่เราบอกว่าเราตัวนำนี้เคลื่อนที่ ในระยะ เวลา dt นะ ตัวนำนี้ก็จะเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัด dA มีขนาดเท่ากับ z dr นะ z ก็คือเคลื่อนที่เพราะว่ามันเคลื่อนที่ตามแนวแกน z นะครับ เราได้ขนาดของศักย์ไฟฟ้านะครับพิจารณาเฉพาะขนาดก็คือ d phi by dt ได้ความสัมพันธ์ตามสมการนี้เราแทนค่า b แล้วก็ dA เข้าไปในสมการ นะเราจะได้ความสัมพันธ์ตามสมการนี้โดยที่ มิวศูนย์ i เนี่ยเป็นค่าคงตัวของการอินทิเกรตเราสามารถดึงไว้ข้างนอกได้ z เช่นเดียวกันนะครับ z ไม่เปลี่ยนแปลง ตามแนว r เพราะว่า เราบอกว่าเคลื่อนที่แนวตั้งฉากเสมอนั้น z เป็นค่าคงตัวของการอินทิเกรตด้วย ย้ายมาข้างนอกแต่ว่า z เนี่ยเปลี่ยนแปลงตามเวลาเราได้เป็น dz by dt ซึ่ง dz by dt นี้คืออะไรครับ dz by dt ก็คืออัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของแท่งตัวนำอันนี้นั่นเอง นั้นเราเปลี่ยนตัวแปร dz by dt เป็น v นั้นเราได้ค่าด้านนอกอินทิเกรต เป็น มิวศูนย์ i ส่วนที่สอง pi dz by dt ก็กลายเป็น v เราอินทิเกรตหนึ่งส่วน r dr ก็คือได้ log r นะครับแล้วก็แทนลิมิตการอินทิเกรตด้วย r ถึง R บวก L นะเข้าไปในสมการนี้ เราจะได้สมการนี้ออกมานะครับ ก็คือ log r บวก l ลบด้วย log r log r บวก l ลบด้วย log r ได้คือ log r บวก l หารด้วย r นั่นเองนะครับ จัดรูปสมการใหม่เราได้สมการนี้ ตรงกับที่โจทย์กำหนด โอเคนะครับ ปัญหาข้อถัดไปนะครับ บอกว่าเรามีวงลวดสี่เหลี่ยมกว้าง W ยาว L เคลื่อนที่ออกจากตัวนำด้วยอัตราเร็ว v นะครับ โดยที่ตัวนำตัวนี้มีกระแส I ผ่าน ปัญหานี้จะคล้ายกับข้อที่ สี่ แต่ต่างกันตรงที่ทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวนำ ตัวนำเคลื่อนที่ออกตามแนวรัศมี ต่างจากข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้เคลื่อนที่ตามแนวแกน Z นะครับ แต่ว่าสนามแม่เหล็กจากตัวนำเนี่ยเหมือนกันนะ ปัญหาข้อนี้ถ้าเราเปลี่ยนรูปร่างสมการก็จะคล้ายๆกับโจทย์ลักษณะนี้ก็คือมีตัวนำยาว L เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ตามแนวรัศมีนั่นเองนะครับ นั้นตั้งต้นแบบเดียวกันคือใช้สมการของฟาราเดย์แล้วก็นิยามของฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็กจากตัวนำมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ I ส่วนด้วยสอง พาย r นะครับ แทนค่าเข้าไปในสมการของฟาราเดย์นะครับ เราได้สมการนี้ แต่กรณีนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือการอินทิเกรตนะครับ ความเร็วของเรานั้นเป็น dr by dt ก็คือเนื่องจากตัวนำเคลื่อนที่ตามแนวรัศมีออกมา ต่างจากโจทย์ข้อเมื่อกี้นะครับ นั้นข้อนี้เราได้ลิมิตการอินทิเกรตเป็นลักษณะนี้นะครับ เราแก้สมการมิวศูนย์ I แล้วก็สองพายเนี่ยเป็นค่าคงตัวของการอินทิเกรตย้ายออกมาด้านนอกได้เลยนะครับ L เช่นเดียวกันก็ย้ายออกมานะครับ L ก็ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลาด้วยนั้น L ก็ย้ายมาด้วย กลายเป็นมิวศูนย์ I L ส่วนด้วยสองพายแต่ว่าเราก็จะเหลือเพราะอินทิเกรต dr ส่วน r อินทิเกรต dr ส่วน r ก็ได้ log r นะฮะแล้วเราก็หาอนุพันธ์ของ log r เทียบกับเวลา เนื่องจาก r เนี่ยเป็นฟังก์ชันกับเวลา เพราะว่าตัวนำของเราเคลื่อนที่ตามแนวรัศมีถูกไหมครับนั้นเราต้อง differentiate สมการนี้ด้วย เราหาอนุพันธ์ของ log r ก็ได้หนึ่งส่วน r dr by dt ซึ่ง dr by dt ก็คือ v นั่นเอง ดังนั้นศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำเราก็จะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ I L ส่วนด้วยสอง พาย r คูณด้วย v นะครับ อันนี้คือศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากการเคลื่อนที่นี้ แต่สิ่งที่โจทย์ถามนั้นถามว่ากระแสมีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเกิดความต่างศักย์เท่านี้นะครับ คร่อมตัวต้านทาน R ใหญ่นะครับ จากกฎของโอห์มก็คือ I ก็เท่ากับ V ส่วน R นะครับ เราก็จะได้กระแสไฟฟ้าก็มีค่าเท่ากับมิวศูนย์ I L คูณด้วย V หารด้วยสอง พาย R เล็กคูณด้วย R ใหญ่นะครับ โจทย์ข้อที่หกบอกว่าขดลวดตัวนำรัศมี สามเซนติเมตรหมุนด้วยความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์ภายใต้สนามแม่เหล็กคงตัว ศูนย์จุดห้า เทสลา ถามว่าจะต้องหมุนกี่รอบ ขดลวดต้องมีขนาดกี่รอบจึงจะทำให้เกิดความต่างศักย์สูงสุดเท่ากับ สองร้อยสิบ โวลต์ นะครับ ปัญหาข้อนี้ก็คือเป็นกรณีของการ หมุนรอบ แกน แนวของขดลวดภายใต้สนามแม่เหล็ก เราจะได้ ศักย์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ สมการนี้นะ โดยที่ สมการของ แอมพลิจูดจะมีค่าเท่ากับ จำนวนรอบคูณด้วย สนามแม่เหล็กคูณด้วยพื้นที่ คูณด้วย อัตราเร็วเชิงมุม นะครับของการหมุน อันนี้คือแอมพลิจูด นะครับ อันนี้สมการนี้ได้มาจากเลคเชอร์นะครับ สามารถตรวจสอบได้จากใน สไลด์ของเลคเชอร์นะครับ สิ่งที่เราต้องการทราบคือขนาดของศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำดังนั้นก็คือพิจารณาเฉพาะสมการด้านหน้า นั้นเราได้ศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีค่าเท่ากับ เอ็น บี พาย อาร์ กำลังสองโอเมก้า โจทย์ถามหา n เราได้ n เท่ากับศักย์หารด้วย b พาย r กำลังสองโอเมก้า โจทย์บอกทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แทนค่าเข้าในสมการ นะเราได้คำตอบออกมา กดเครื่องคิดเลขเราจะได้คำตอบมา n จะมีค่าประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า รอบ นะครับ ครับสำหรับข้อที่เจ็ด ก็เป็นเรื่องของการเหนี่ยวนำ นะในขดลวดโซลินอยด์ สองขด นะครับ โจทย์บอกว่ามีขดลวดโซลินอยด์ยาว นะขนาด สองร้อยยี่สิบ รอบต่อเซนติเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง D ใหญ่เท่ากับ สามจุดสอง เซนติเมตร มีกระแส I เท่ากับ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ผ่าน โดยที่จุดศูนย์กลางของขดลวดอันนี้ก็จะมีขดลวดขนาดเล็ก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รอบ เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ให้หาศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ที่เกิดในขดลวด C นะครับ เมื่อกระแสในขดลวดโซลินอยด์มีการเปลี่ยนแปลงเป็นศูนย์ด้วยอัตราเร็ว คงที่นะภายในเวลา ยี่สิบห้า มิลลิเซกก็คือหมายความว่ากระแสจาก หนึ่งจุดห้า แอมแปร์เหลือศูนย์ภายในเวลา ยี่สิบห้า มิลลิเซก นะปัญหาข้อนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากพิจารณาจากสนามแม่เหล็ก นะครับที่เกิดจากโซลินอยด์ก่อน นะ สนามแม่เหล็กจากโซลินอยด์เนี่ยเราสามารถคำนวณได้นะครับ เราพบว่าสนามแม่เหล็กจากโซลินอยด์มีค่าเท่ากับมิวศูนย์ n เล็กคูณด้วย I เมื่อ n เล็กคือจำนวนรอบต่อความยาว นะครับ I คือกระแสในขดลวด นะครับ อันดับถัดไปเราต้องการหาศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดในขดลวดที่อยู่ภายในโซลีนอยด์นั้นเราก็ต้องหาฟลักซ์แม่เหล็กภายในขดลวด C อันนี้ นะครับ ฟลักซ์แม่เหล็กภายในขดลวดก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนรอบของขดลวด คูณด้วยสนามแม่เหล็กที่ผ่านมันซึ่งสนามแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดนี้เกิดจากสนามแม่เหล็กจากโซลีนอยด์ คูณกับพื้นที่หน้าตัดของขดลวด นะครับ ศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็จะมีค่าเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ magnetic flux ในขดลวด นะครับ ก็คือ d by dt ของ phi coil แทนค่าเข้าไปเราแทนค่า n coil คือจำนวนรอบขดลวด b solenoid ก็คือ mu ศูนย์ n คูณด้วย i นะครับ แต่เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้เนี่ยกระแสเปลี่ยนแปลงตามเวลานั้น เป็นสิ่งเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนเขียนกระแสอยู่ในรูปของ di by dt เพราะว่าเราหาอนุพันธ์ของ flux นะครับนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือกระแส ก็คือ di by dt ข้อสุดท้ายคือพื้นที่หน้าตัดนะครับโจทย์กำหนด เส้นผ่าศูนย์กลางมาดังนั้นพื้นที่หน้าตัดก็คือ pi d ส่วนสองยกกำลังสองนะก็คือเอาเส้นผ่าศูนย์กลางหารสองก็ได้รัศมี ก็คือ pi r กำลังสองนั่นเอง นะครับ สิ่งที่ควรระวังก็คือโจทย์ข้อนี้ให้ขนาดเป็นเซนติเมตรเราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนนะครับ แทนค่าตัวเลขเข้าไปทั้งหมดนะครับโดยที่มิวมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าหกหกสี่ คูณสิบกำลังลบหก เมตรกิโลกรัมต่อวินาทีกำลังสองต่อแอมแปร์กำลังสอง นะครับ จำนวนรอบขดลวด C ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบรอบ มิวศูนย์นะครับติดไว้ก่อนนะครับ จำนวนรอบ ต่อความยาวของโซลินอยด์ก็คือ สองจุดสอง นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นต่อเซนติเมตรถ้าเราเปลี่ยนเป็นต่อเมตรมันก็ต้องกลายเป็น สองจุดสอง คูณสิบกำลัง สี่นะครับ แล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงของกระแสก็คือ จาก หนึ่งจุดห้า เป็นศูนย์ภายในเวลา ศูนย์จุดศูนย์สองห้า วินาที นะครับ พื้นที่ นะครับก็คือพายส่วนสี่คูณด้วย สองจุดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสอง เมตรทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ แทนค่ามาจะได้เป็น เจ็ดจุด สี่หกแปดเก้า คูณสิบกำลังลบสอง โวลต์นะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้ ครับสำหรับปัญหาในข้อที่แปดก็เป็นเรื่องของ ขดลวดอยู่ภายในโซลินอยด์ยาวแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสในโซลินอยด์ เช่นเดียวข้อที่เจ็ดเพียงแต่ว่ากระแสในข้อนี้เป็นฟังก์ชันของเวลาตามสมการนี้ก็คือ สามสิบ คูณด้วยหนึ่งลบ e กำลังลบ หนึ่งจุดหก t แค่นี้ดังนั้นสมการเนี่ยในข้อนี้สามารถใช้สมการเช่นเดียวกับสมการในข้อที่เจ็ด นั่นก็คือ ศักย์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะครับมีค่าเท่ากับจำนวนรอบของขดลวด คูณด้วยสนามแม่เหล็กจากโซลินอยด์คูณด้วยพื้นที่หน้าตัดของขดลวด นั่นเองนะครับ แทนค่าตัวแปรที่เราทราบเข้าไป n ใหญ่คือสองร้อยห้าสิบ n เล็กคือสี่ร้อย r คือหกคูณสิบกำลังลบสองนะครับ i คือสามสิบคูณด้วยหนึ่งลบ e คูณด้วยลบ หนึ่งจุดหก t นะครับ หาอนุพันธ์สมการนี้ นะครับ เทียบกับ t เราได้เท่ากับลบสามสิบคูณด้วยลบ หนึ่งจุดหก e กำลังลบ หนึ่งจุดหก t นะครับ แก้สมการนะครับกดเครื่องคิดเลขมาทั้งหมดเราได้ศักย์ไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ หกจุดแปดสองสอง คูณสิบกำลังลบสอง คูณด้วย e กำลังลบ หนึ่งจุดหก t นะครับก็คือศักย์ไฟฟ้าเนี่ย มีค่าเป็นสมการ exponential decay นั่นเอง ครับสำหรับข้อที่เก้า บอกว่ามีทอลอย นะครับที่มี ขดลวดจำนวน n ใหญ่รอบนะครับแต่ว่าทอลอยนี่เป็นทอลอยที่มีพื้นที่หน้าตัดสี่เหลี่ยม รัศมีภายในเป็น A เล็กรัศมีภายนอกเป็น B เล็ก ถามหาความเหนี่ยวนำของทอลอยนะครับ นั้นการหาความเหนี่ยวนำสิ่งแรกที่เราต้องทราบคือสนามแม่เหล็กภายในทอลอย การคำนวณหาสนามแม่เหล็กภายในทอลอยเราสามารถใช้กฎของแอมแปร์ได้พิจารณาทอลอยจากมุมด้านบนนะเราได้ความสัมพันธ์ตามนี้ นะเราก็จะเห็นว่าถ้าเราสร้างเส้นทางปิด นะ ภายในรัศมี R น้อยกว่า A เนี่ย จะพบว่าเส้นทางปิดอันนี้ไม่ล้อมรอบกระแสใดๆเลยก็คือกระแสสุทธิเป็นศูนย์ นั้นจากกฎของแอมแปร์เมื่อกระแสสุทธิเป็นศูนย์สนามแม่เหล็กก็เป็นศูนย์ นะครับ บนเส้นทาง นะครับ ที่สนามแม่เหล็ก มากกว่า B ใหญ่ โทษทีครับมากกว่า B เล็กนะครับ เห็นว่า เส้นทางวงปิดมากกว่า B เล็กเนี่ยก็จะล้อมรอบกระแสที่พุ่งออกจากหน้ากระดาษแล้วก็พุ่งเข้าในหน้ากระดาษเท่ากันเพราะว่าขดลวดเนี่ยต้องพัน นะตรงนี้พุ่งออกตรงนี้พุ่งเข้าตรงนี้พุ่งออกตรงนี้พุ่งเข้าตรงนี้พุ่งออกตรงนี้พุ่งเข้า นั้นเห็นว่าถ้าเราสร้างวงปิดล้อมรอบทั้งหมดก็จะมีกระแสที่พุ่งออกและพุ่งเข้าจำนวนเท่าๆกันนั่นคือกระแสสุทธิก็เป็นศูนย์ เมื่อกระแสสุทธิเป็นศูนย์สนามแม่เหล็กก็เป็นศูนย์เช่นกัน นั้นเห็นว่าภายในทอลอยบริเวณนี้และภายนอกทอลอยบริเวณนี้สนามแม่เหล็กเป็นศูนย์ เหลือบริเวณสุดท้ายคือบริเวณ ที่อยู่ภายในขดลวดของทอลอย นะครับ เราสร้างเส้นทางปิดวงกลมนะครับที่รัศมี R อยู่ระหว่าง A และ B เราจะได้ว่าจากกฎของแอมแปร์ integrate B dl เท่ากับ mu ศูนย์ I net นะครับ กระแสสุทธิภายในก็จะสัมพันธ์กับจำนวนรอบถ้าเราบอกว่า พันทั้งหมด n ใหญ่รอบกระแสทั้งหมดก็คือ n ใหญ่คูณด้วย I นั่นเอง นะเส้นทางปิดอันนี้ก็คือรัศมี R เส้นทางปิดก็คือ สอง พาย r ก็คือเส้นรอบวงของวงกลม นั้นสนามแม่เหล็กภายในทอรอยด์ B R จะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ n ใหญ่ R หารด้วยสอง พาย R นะครับ อันนี้คือสนามแม่เหล็กภายในทอรอยด์ เมื่อทราบสนามแม่เหล็กภายในทอรอยด์แล้วนะครับ เราสามารถคำนวณหาฟลักซ์แม่เหล็กได้นะ จากนิยามของฟลักซ์แม่เหล็กก็คือ integrate b dot da นะครับ เราก็จะได้ dA ก็คือความสูง h คูณด้วย dr นะครับ แทนค่าสนามแม่เหล็กจากทอรอยด์ก็คือมิวศูนย์ n ใหญ่ i ส่วนที่สอง pi r r เป็นฟังก์ชันของการ integrate ใส่ไว้ข้างในนั้นได้ integrate dr ส่วน r นะลิมิตการ integrate จาก a เล็กถึง b เล็กนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากนิยามของความเหนี่ยวนำนะครับ ก็คือฟลักซ์คูณด้วยจำนวนรอบหารด้วยกระแส นั้นเราแทนค่า magnetic flux เข้ามาในสมการของความเหนี่ยวนำนะครับ ก็คือมิวศูนย์ n ใหญ่ i h หารด้วยสอง pi นะคูณด้วย log b ส่วน a นะครับ เราอินทิเกรตนี้มาได้ log b ส่วน a นะครับ แทนค่า n ส่วน i เข้าไปนะครับ n ใหญ่นะครับ รวมกัน i ใหญ่ตัดกันนะครับ เราได้เป็นมิวศูนย์ n กำลังสอง h ส่วนด้วยสอง pi log b ส่วน a นะเท่ากับที่โจทย์กำหนดไว้นะครับ ก็ขอจบตัวอย่างนะของปัญหาในบทที่ หก แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ